ตอนนี้ทางตัวเกมก็ได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และพี่ก็กำลังล่าปลาอีเวนต์อยู่ด้วยนะทุกคน แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือเปล่านะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้พี่อัดคลิปไปทันครับ มันเกิดตอนประมาณสองทุ่มครึ่งครับสองทุ่มครึ่งแบบเป๊ะๆเลยนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนสามทุ่มมาทุกคนว่ามันจะเกิดหรือเปล่า ซึ่งแต่ละครั้งที่มันเกิดครับมันก็จะสุ่มสี่นั่นเองครับทุกคน โอเค เดี๋ยวก็รออีเวนต์เกิดแล้วกันครับ ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วครับทุกคน อีเวนต์ยังไม่เกิดเลย พี่ว่าน่าจะไม่ใช่นะทุกคน ทุกๆครึ่งชั่วโมง อาจจะเป็นทุกๆหนึ่งชั่วโมงหรือเปล่าเอ้ย ใช่ด้วยครับ ทุกๆครึ่งชั่วโมงครับทุกคน แต่ว่าความยากเลย มันไม่ใช่การให้มันเกิดครับ มันคือการหานั่นเองครับทุกคน เราจะหาเจอหรือเปล่านั่นแหละ เพราะว่ามันสุ่มเกิดนะ เรียกได้ว่ามันเกิดแบบทั่วเลยครับ นี่แหละครับปัญหาอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ แล้วเราหาคนเดียวด้วยนะสิประเด็น แต่จุดประจำที่มันเกิดพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้คือการหาของพี่ครั้งแรกไง พี่ได้ใช้เวลาในการหาอยู่พักใหญ่ๆเลยครับ กับการตามหามัน แต่พี่ก็ไม่เจอสักทีครับ อ่า ดูเหมือนจะมีคนตกได้แล้วนะทุกคน ไม่แน่ใจครับว่ามันเป็นปลาตัวนี้หรือเปล่า แต่พี่ว่าน่าจะใช่ครับ น่าจะอดแดกแล้ว หาไม่เจอว่ะไอเวน <laughs> โอ้โห โอ้โห พี่ต้องไปหาข้อมูลแล้วว่ามันเกิดตรงไหนบ้างนะ แต่เขาบอกว่ามันสุ่มเกิดเว้ยทุกคน อีเวนต์เกิดรอบที่สองครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาหากันเหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้คือพี่อยู่เซิร์ฟวีของพี่แหละ คือหาคนเดียว เฮ้ยเจอแล้วทุกคน นี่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  โอ้โห เห็นพอดี แม่งเอ้ยเกือบเลย อยู่หน้าเกาะน้ำแข็งเลยครับ แล้วก็สีปลาครับ มันก็จะบอกเลยเห็นไหมทุกคนว่าเป็นสีแดง มันดูตรงที่หมวกครับ และพี่ก็ใช้เบ็ดนี้ตกไว้นะ พี่จะทำ perfect สามครั้งครับ แล้วก็ให้เมกาโลดอนกระโดดกัด ซึ่งเขาบอกว่ามันทำได้เว้ย แต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟของพี่คือมันไม่มีออโรรานะสิ อาจจะต้องลำบากนิดนึงนะทุกคน กับการหา mythic แล้วเราก็ต้องแย่งกับคนอื่นตกด้วยนะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากเลยเว้ยทุกคน ถ้าแบบเซิร์ฟธรรมดานี่เรียกได้ว่าหมดสิทธิ์เลยนะ เพราะว่าเราจะเจอโปรแน่นอนครับ เฮ้ย มาแล้วครับทุกคน อ๋อ มันเป็นระดับไอ้นี่ครับ เออ เขาเรียกว่าระดับอะไรวะ อ่า อะไรวะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ขอใช้สมาธิก่อน อ๋อ ระดับ limited ครับ โอเค กูนึกตั้งนาน <laughs> โอ้โห แล้วลบแปดสิบห้าครับ เหยื่อที่พี่ใช้ไม่ใช่เหยื่อสาหร่ายนะทุกคน เป็นเหยื่อ lapis ครับ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ แต่พี่คิดว่าถ้าตกตรงนี้ได้ครับ เมกาโลดอนของเรา มันก็จะกระโดดกินตัวมันเองด้วยนะทุกคน ก็เท่ากับว่าพี่ได้สองตัวนะกับตัวสีแดง เอาจริงๆคือเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้เบ็ดเมกาโลดอนก็ได้นะทุกคน ใช้เป็นเบ็ดอะไรก็ได้ครับที่ค่า luck เยอะๆ เน้นแบบค่า luck เยอะๆอย่างเดียวครับ Heaven Rod ก็ได้นะ พี่ก็นึกว่ามันเป็นระดับ exotic ครับ ไม่ใช่นะ แนะนำนะทุกคน ถ้าใครอยากตกง่ายๆครับ อย่าใช้เหยื่อ lapis กับเบ็ดนี้นะ <laughs> ใช้เป็นสาหร่ายดีกว่าครับ อีกนิดเดียวจะดื้อทำไมล่ะ เอ้ย โอ้โห แม่งดื้อเหลือเกิน เอ้ย ขึ้นมาดูนี้ เอ้ย ยาฮู ได้ไปแล้วครับทุกคนกับตัวแรกสีแดง และเมกาโลดอนของเราก็กระโดดงับขึ้นมาด้วยครับอีกหนึ่งตัว แล้วก็พี่แนะนำให้เก็บเอาไว้นะทุกคน เก็บเอาไว้ให้ครบก่อนทุกสีครับ แล้วก็ค่อยเอาไปให้พวก เอ็น พี ซี นะ พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ save หรือเปล่าครับ ถ้าเราออกเซิร์ฟ ต่อไปก็รออีกครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เกาะมัสโกฟครับ เกาะมัสโกฟนี่เขาบอกว่าเกิดบ่อยนะ ต้องดูรอบๆเกาะครับน้องชาย อันนี้มีไหมไม่มีครับ ถ้ามีคือมันจะเป็นแสงรุ้งๆครับ ตอนกลางคืนคือมันจะเห็นชัดกว่านะ เจอแล้วครับทุกคน โอ้โห มันอยู่หลังเกาะซันสโตนครับ นี่นี่ตรงนี้เลย เห็นไหมคือเราต้องวนดูดีๆครับ แล้วใครทักเฟซกูมาวะดิ โอ้ สีแดงอีกแล้ว โอ้ ซ้ำครับ ทำไมมันต้องเป็นสีแดงด้วยวะไม่เป็นสีอื่นนะ อันนี้คือพี่ขอใช้เบ็ดสิบห้าล้านละกันครับ เพราะว่าค่า luck มันเยอะดีครับ luck อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเลยนะ โอ้โห แต่เสียดายครับ ตรงที่มันเป็นสีแดงพี่มีแล้ว โอ้ทำไมไม่เอาสีอื่นมาให้ข้าล่ะ เฮ้ย ได้แล้วครับทุกคน เออ แล้วก็เบ็ดนี้ของพี่ เอ้ย ได้เป็น shiny ด้วยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น shiny หรือ sparkling นะทุกคน คือมันมีแสงวิ้งวับที่หลอดครับ เบ็ดของพี่อันนี้คือก็ใช้ buff เป็น steady ครับ มีบวก roost speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ตกง่ายขึ้นเยอะเลย เฮ้ย ติดกลายพันธุ์มาด้วยครับทุกคน อ๋อ ได้เป็น sparkling ครับ ไหนเดี๋ยวขอดูหน่อยดิสวยไหม อุ้ย โอ้โห มันปลาเป็นโลกเลยวะทุกคน <laughs> แต่ว่า sparkling สวยอยู่นะ โอเค เจอแล้วครับทุกคน สีอะไร โอเค สีฟ้าครับ ดีครับที่ไม่ใช่สีแดง <laughs> รอบนี้มันเกิดอยู่ที่หน้าเกาะอันนี้ครับ เกาะเห็ดนะ เกาะมัสโกป โอ้ย เอ้า เอ้า ทำไมอยู่เรือกูหายอะ เฮ้ย ทุกคน ฮะ เดี๋ยว เอาเซิร์ฟอัปเดต โอ้ แม่งเอ้ย กูรอตั้งนาน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็มาอีกรอบครับ หลังจากที่เมื่อกี้เซิร์ฟได้รีไปครับ โอ้โห สีแดง โอ้โห มันมีใครแบบโชคร้ายกว่าพี่ไหมครับทุกคน ได้สีแดงสามรอบติด พอได้สีอื่นแม่งเซิร์ฟดันรี หลังจากที่เซิร์ฟได้รีไปนั้น พี่ก็รู้สึกว่าทำไมอีเวนต์นั้นมันเกิดไวขึ้น ทางแอดมินเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่ครับ จากที่มันจะเกิดในทุกๆ สามสิบ นาที เปลี่ยนเป็นเกิดในทุกๆ สิบ นาทีครับ ซึ่งมันจะทำให้อีเวนต์นั้นเกิดถี่ยิ่งขึ้นครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดีเลย เราจะได้ไม่ต้องรอนาน ซึ่งมันก็เหมือนกับร้าน Crystal Shop อะครับน้องชาย ถ้าเราจะเติม Robux หรือเติม game pass รวดเร็วทันใจแน่นอน และก็ยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆอีกด้วยนะ อย่างเช่น map fish เขาก็สามารถหาเบ็ดที่เราต้องการได้ด้วยครับ และใครที่ไปใช้บริการก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องพี่นะ โอเค สวยครับ ได้สักทีกับสีน้ำเงิน เฮ้ย แล้วดูเหมือนว่าแต่ละสีคือค่า progress speed มันจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ลบสี่สิบห้าบวกอีกยี่สิบก็เป็นหกสิบห้าครับ และในระหว่างที่พี่ได้กำลังรออีเวนต์อยู่นั้น เจ้าเมกาโลดอนตัวร้ายจากใน อี พี ที่แล้วครับ มันก็ได้ปรากฏขึ้น ซึ่งถ้าใครได้ดูใน อี พี ก่อนก็จะทราบกันดีครับว่าเมกาโลดอนตัวนี้นั้นมันกวนส้นตีนเหลือเกินครับ พี่ต้องการที่จะให้มันติดกลายพันธุ์พิซซึม แต่ว่าพี่นั้นตกไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นในรอบนี้พี่จะขอมาแก้แค้นมาสักหน่อยละกันนะ ได้แล้วครับกับเมกาโลดอน แต่ว่าอันนี้คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาล่าเมกาโลดอนนะ แต่ว่า <laughs> คือล้างแค้นไง อี พี ที่แล้วไม่ได้ ขอละกัน อี พี นี้มา กลายพันธุ์พิซึมได้ไหมกับเมกาโลดอน โอเคครับ ได้สักที ฮ่า ล้างแค้นสำเร็จนะทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ก็ผ่านมาอีกวันหนึ่งแล้วนะทุกคน ตัวเกมได้ทำการอัปเดตไปแล้วครับ จากตอนแรกคือทุกๆครึ่งชั่วโมงใช่ไหมมันจะเกิด แต่ว่าในรอบนี้มันจะเปลี่ยนเป็นทุกๆสิบนาทีครับ ก็เรียกได้ว่าเรามีโอกาสที่จะตกได้ไวขึ้นนะทุกคน แต่ว่าการหามันก็ยังยากเหมือนเดิมครับ เพราะพี่ยังไม่รู้แน่ชัดครับว่ามันเกิดจุดตรงไหนแบบแน่ๆครับ มันก็เป็นการสุ่มเกิดอีกเหมือนเดิมครับ นี่เราก็ต้องมาวนหาอย่างเงี้ยครับทุกคน หลังจากที่พี่หามาสักพักครับ พี่ก็ได้เจอสักที หุย สีอะไรวะ สีชมพู โอเคเรายังไม่มีครับ ตกเลย คือพี่หาเอ้า โอเค ถือว่าคุ้มค่าครับกับการตามหาของเรา <laughs> เบ็ดเดียวได้เลย โอ้โห สวยครับ อันนี้เสียงของพี่อาจจะแปลกๆเลยทุกคน เพราะว่า เมื่อคืน นอนน้อยไปหน่อยครับน้องชาย เรียบร้อยครับ ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว แต่ว่าทำไมแต่ละตัวของพี่คือมันติดกลายพันธุ์หมดเลยวะทุกคน <laughs> เฮ้ย มึงไม่เอาแบบธรรมดามาให้เราบ้างอะดูดิ ตัวนี้ก็ติดกลายพันธุ์อีกแล้ว มันจะใช้ได้หรือเปล่าวะ ในรอบต่อมาครับ อันนี้รอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะทุกคน คือพี่ก็ตกไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้ มันต้องใช้ทั้งหมดกี่ตัวนะพี่ก็ลืมแล้วครับ นอนไปคืนเดียวกูลืมเลย <laughs> แล้วถ้าใครมีงบนะพี่ก็แนะนำให้ไปซื้อบัฟเพิ่มโชคจากเมอร์ลินนะทุกคน มันจะทำให้เราตกง่ายยิ่งขึ้นครับ บวกกับอันนี้ก็มี luck อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับ buff เบ็ดของเรา แล้วก็บวกกับถ้ามีเซิร์ฟออโรราก็จะเป็นอะไรที่ดีมากครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในเซิร์ฟออโรราบางทีคือคนมันจะเยอะครับ แล้วมันก็จะแย่งกันตก พอแย่งกันตกปุ๊บคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะตกง่ายไง เข้าใจไหมทุกคน มันก็จะจบไวครับ แนะนำอย่างเดียวเลย ถ้ามีเซิร์ฟวีคือชิลครับ แบบพี่นี่ไง <laughs> โอ้ทุกคน อันนี้คือพี่หานานมากนะ กว่าจะเจอ ไอ้ชิบหาย อุ้ย สีส้มครับ รีบเลย เรายังไม่มีครับ ก็จะใช้เวลาหานานจริงๆครับทุกคน คือพี่ นี่คุ้มค่าครับ สองรอบเลย <laughs> คุ้มค่าจริงๆครับกับการหานาน เรียบร้อยครับ สีส้ม ตอนนี้ขาดอีกกี่ตัวครับ เราอาจจะดวงซวยกับการหาครับ แต่ว่าเราโชคดีกับการตก ก็ถือว่าใช้ได้เลย เจอแล้วครับ รอบนี้อยู่หลังเกาะมัสโกฟครับ สีอะไรครับ โอ้โห สีฟ้าวะ เรามีแล้วครับ ขาดสีเดียวแล้วทุกคน ตอนนี้น่าจะเป็นสีเหลืองนะที่พี่ขาดใช่ไหม โอเคได้แล้วครับ เออได้เป็นสีธรรมดาครับสวย <laughs> จึ๊บเรียบร้อยครับนี่เลยครับกับสีฟ้าครับสีน้ำเงิน เดี๋ยวพี่ขอเช็คดูสักหน่อยครับว่าพี่ยังขาดสีอะไร อ่ามันต้องใช้ทั้งหมดห้าตัวครับโอเคพี่น่าจะขาดแค่สีเหลืองสีเดียวนะทุกคนเอ้ย สีม่วงหรือเปล่าครับมันมีสีม่วงด้วยอ่ะอันนี้สีส้มครับตัวนี้ แล้วก็ไอ้นี่มันคือสีอะไรวะทุกคนสีแดงครับจำชื่อได้ และไอ้นี่คือสีอะไรอ่ะ <laughs> อีเวนต์เกิดแล้วครับเดี๋ยวเราไปหากันต่อครับน้องชายพี่รู้สึกว่าตอนนี้คือพี่ไม่ค่อยสบายวะทุกคน เอาจริงๆนะแม่งปวดหัวจัดเลยอะแต่พี่ก็ต้องมาอัดคลิปครับ โอ้ยหายใจก็หายใจไม่ออกเอาเป็นว่าถ้าคลิปมันไม่สนุกแบบใดอันนี้คือต้องขออภัยจริงๆครับทุกคนคลิปนี้ พี่ปวดหัวมากๆเลย ขออนุญาตเก็บกล่องกันครับไอ้กล่องนี้คือพี่ก็ยังไม่ได้เบ็ดสักทีนะ เจอแล้วครับรอบนี้สีอะไรครับโอ้สีแดงโอเคครับเรามีเยอะแล้วด้วยสีแดงจุดเกิดในรอบนี้ก็อยู่ตรงเกาะมอสโกฟครับหรือเกาะเห็ดนั่นเองครับทุกคนมันจะอยู่เอาง่ายๆนะคือเราวนๆนะทุกคน วนๆหาเลยครับทุกเกาะ มันก็จะเจอเองแหละแต่หลักๆเลยให้เราไปดูที่สามเกาะก่อนครับนั่นก็คือเกาะมัสโกฟครับแล้วก็เกาะสโนครับหรือเกาะน้ำแข็งตรงนั้นนะทุกคนแล้วก็ เกาะอ่ามุดวูดครับเกาะนี้เกาะแรก นั่นแหละทุกคนให้เราหาสามเกาะนี้เป็นหลักนะถ้าหาไม่เจอเราค่อยไปหาเกาะอื่นครับ สีแดงเนี่ยเขาว่าเป็นตัวที่ดิ้นที่สุดนะ ตัวอื่นไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ครับ เอ้ยขาเค้นเกิดครับทุกคน ไม่ไปครับไม่ไป <laughs> โอ้โหวานก็เกิดครับ เดี๋ยวขอไปเช็ควานดีกว่านะทุกคนแต่ว่าขอตกตัวนี้ก่อนแล้วกันเผื่อให้น้องๆท่านอื่นนะที่ยังไม่มีใครที่ไม่ไม่มีสีไหนก็สามารถมาขอพี่ได้นะ ซึบเรียบร้อยครับเดี๋ยวรออีเวนต์ต่อครับ แย่รอบนี้คือเกิดไกลหน่อยนะทุกคน เกิดตรงนี้เลยครับ เกาะ enchant ครับทุกคน แต่ว่าเป็นสีฟ้า <laughs> เรามีแล้วโอเคครับสวย ได้ไว ขาดอีกแค่สีเดียวครับ ขอแค่สีเดียวเท่านั้นเราก็จะปลดล็อกแล้วครับสีอะไรครับกับรอบนี้สีแดงอีกแล้วโอ้โห ไม่นะ อยากได้สีเหลืองอะรู้สึกว่าพี่น่าจะขาดแค่สีเหลืองสีเดียวนะทุกคนตอนนี้ โอ้ secret ครับ เหลือจะเชื่อเลย แต่ว่าได้มาเป็นไอปลายาวๆนี่คือพี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะ secret ตัวนี้ ในอนาคตไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ secret เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้นะ <laughs> อาจจะได้แค่สะสมหรือเปล่าครับ รอบนี้สีอะไรครับอุ้ยสีเหลืองครับสวย โอเคในที่สุดเราก็เจอสักทีครับกับสีเหลืองแต่ว่าขอให้ได้แล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่แม่งสีเหลืองมาแม่งตกยากครับรอบนี้มันก็จะเกิดข้างๆนี่เลยครับแม่เกาะมุดวูดครับข้างๆเลยก็อย่างที่พี่บอกครับเน้นสามเกาะก่อนนะทุกคนถ้าไม่เจอเราค่อยไปหาเกาะอื่นเพราะว่าสามเกาะเนี่ยมันจะเกิดบ่อยสุดครับ ก็วิธีการหาก็ ให้วนรอบๆเกาะอะยังไงเราก็เจอแล้วก็ถ้าเป็นโอเคสวยครับได้แล้วแล้วก็ถ้าเป็นตอนกลางคืนครับมันจะหาง่ายกว่านะอันนี้ลบเจ็ดสิบห้านะทุกคนกับสีเหลือง ชึบเรียบร้อยครับโอ้โหแต่แม่งเอ้ย ติดไกลพันอีกแล้วทำไมมันต้องติดไกลพันด้วยวะ คือพี่ไม่อยากให้มันติดไกลพันแกเพราะว่าพี่จะเอาไปทำปกคลิปครับรูปอะ <laughs> มาเดี๋ยวเราเอาใส่กันเลยดีกว่าครับเรียบร้อยใส่ไปเลยอ้าว แล้วไงต่อ อ้าวทุกคนไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ๋อโอเคครับโอ้ตกใจเลย นึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ่ะตัวสีเหลืองของเรามาแล้วครับอันนี้ตัวสีอะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนน่าน่าจะเป็นตัวสีม่วงนะกับตัวนี้ใส่ไปทีละตัวด้วยทุกคนเราจะใส่ทีเดียวไม่ได้ครับนี่ไงตัวสีม่วงสวยอันนี้ตัวสีแดงครับอุ้ยอันนี้คือเราเก็บไว้ก่อนดีกว่าทุกคนคือมันมี sparkling ด้วยครับสีฟ้าต่อไปก็เป็นสีแดงครับแล้วก็สีส้มครับตัวนี้ อ่าตัวสุดท้ายครับน้องชาย เอาลงหม้อไปเลยครับพร้อมต้ม yes เรียบร้อยครับแล้วยังไงเราได้อะไร <laughs> เขาบอกว่ามันได้เบ็ดหรือเปล่าครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือพี่ยังไม่ได้ดูคนอื่นเขาไอ้นี่เลยครับครบหมดแล้วครับทั้งหมดห้าคน อ่าได้มาเป็นเอ่อ ได้ bubble เหรอ เอาดีๆ ใช่เปล่าวะทุกคนเนี่ยมันได้ bubble ครับแล้วก็ได้เหยื่อด้วยครับทุกคนนี่เป็นเหยื่อ lucky นะระดับ mythic เฮ้ยได้แค่เนี้ย แล้วมันได้อะไรเพิ่มมาครับนี่อ๋อมันต้องกดคุยไปเรื่อยๆแล้ววะ นี่ไงอ๋อเรากดคุยก่อนครับทุกคนใจเย็นครับ นี่มันมีอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นี่ได้เบ็ดใหม่ครับโอเคครับอ๋อเราต้องกดคุยหลายๆรอบนะทุกคนดีนะที่กูมากดคุยก่อนนะกูเกือบปิดคลิปแล้วครับ <laughs> พี่ก็ว่าแม่งเอ้ยอีเวนต์แม่งมันจะไม่ให้อะไรเลยมันให้แค่นี้เหรอวะ ไหนครับเบ็ดใหม่ของเรานี่ครับทุกคนโอ้โหแม่งเอ้ยโคตรกำเลยครับเบ็ดนี้ <laughs> เบ็ดยังกำเลยแต่ว่ามันมีติดกายพันธุ์อะไรหรือเปล่าครับพี่ว่าน่าจะมีนะทุกคนต้องไปดูในวิกินะข้อมูลแล้วก็รูทสปีดโหยี่สิบห้าทุกคนโคตรน้อยค่าลักก็เรียกได้ว่าสูงหน่อยนะนี่เลยครับกับเบ็ดของเรา ยังกำเลย <laughs>